น้ำพริกนางงาม เขาบอกว่าอร่อย เดี๋ยวจะลองชิมแบบไม่ต้องใส่อะไรเลยนะ เป็นแพ็คแบบซีลมาอย่างดี เป็นอลูมิเนียม น้ำพริกปลาสลิด เดี๋ยวลองมาชิมเลยนี่ครับเป็นน้ำพริก แกะมาใหม่สดๆร้อนๆจะชิมว่าน้ำพริกปลาสลิดตานางงามจะอร่อยไหมเห็นเขาชมกันนักกันหนาว่าอร่อย กลิ่นหอมดมแล้วกลิ่นหอมดี ลองชิมเลย ก็แห้งๆดีนะเป็นพริกแห้งๆนางงามของมิตรแกนนะผมเห็นใน TikTok อ่ะเขาทำขายนะผมก็เลยเห็นแล้วน่าสนใจก็เลยลองสั่ง มาดูว่ามันอร่อยจริงไหมลองมาชิมดู กรอบดีนะ กินเล่นได้เลยอ่ะ ไม่ต้องใส่ข้าว อันนี้แบบชิมอ่ะ เดี๋ยวจะแบบนี้นะ หอม คำใหญ่ๆแบบนี้ แบบนี้เลยนะคำใหญ่ๆแบบนี้เลย บอกได้เลยถ้าเป็นผมนะผมให้10 เต็ม 10โอ้ยมีชิ้นปลาด้วย ให้ดูเป็นชิ้นๆนี่มีชิ้นปลาสลิดนะเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้เลย ปลาสลิด เป็นชิ้นแบบนี้เลย อร่อย10 เต็ม 10ครับ ถูกใจ กินกับข้าวอร่อยเนี่ยผมกินเล่นนะ อร่อยมันไม่เผ็ดมาก กินเล่นได้ กินกับข้าวอร่อย ซื้อไปฝากพ่อฝากแม่ฝากพี่ฝากน้องได้ ใครสนใจมีชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ด้วย ให้ดูชิ้นใหญ่ๆ แล้วสลิดนี้เป็นชิ้นแบบนี้เลยนี่เป็นชิ้นๆนะ เป็นเนื้อเป็นชิ้นๆเลย เนี่ยเป็นชิ้นๆเลย อร่อยครับ ให้10 เต็ม 10หากเพื่อนๆสนใจก็ กดซื้อตามรายทางที่ผม วางไว้เลยนะครับ อร่อยครับ confirm